ครับก็สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับผมก็จะพาไป กินอ่าเขาเรียกว่า ผลไม้อะไรสักอย่างนึงแหละถ้าตามป่ามันจะมีนะครับ เนี่ย คนโบราณโบราณเขาบอกว่ามันกินได้นะครับเนี่ย ผลออกมันมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือมันยังไม่ค่อยสุกถ้าสุกแล้วมันจะเป็นเหลืองๆงี้ อ่าแต่ถ้า มันยังดิบอยู่ เนี่ยมันจะเป็นเหมือน อย่างนี้ครับ เนี่ยใครเคยกินบ้างครับอันนี้ อันนี้มันยังไม่สุกนะครับ นี่ เดี๋ยวนะกล้องมันไม่โฟกัส มันก็เลยมัวไม่ค่อยเห็น มันเขียวๆเงี้ยครับ มันก็สุกเต็มเกือบสุกเต็มต้นนะครับบางลูกก็เขียวอยู่บางลูกก็กำลังสุก เนี่ยด้านบนนี่เต็มเลยครับใครเคยกินบ้างนะครับคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เหมือนมีนกนะครับเนี่ยนกมันมันก็มากินนะครับนี่ เป็นผลไม้ของโปรดของนกของ กระรอกกระแตเลยนะครับนี่ ดูครับ ด้านบน เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับเพราะว่า เคยเคยมีคนบอกอยู่แล้วก็เคยกินแล้ว ผมก็เคยกินอยู่ เดี๋ยวจะลองเก็บ เก็บไอ้ที่ลูกมันต่ำๆโอ้ตัวนี้ก็อยู่สูงไป จะปีนก็กระไรอยู่ เอ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้แหละ นี่ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ไหม เนี่ย ข้างใน มันคล้ายๆแบบ เหมือนขนุนอ่ะเนาะ เนื้อเหมือนเหมือนขนุนมากเลย เนี่ยดู กินได้นะครับอร่อยนะครับผม อ่ะใครเคยกินบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ โอเค นะครับก็คือช่วงนี้อาจจะหายากแล้ว แต่ถ้าอยู่ตามป่าตามเขาเนี่ยน่าจะมี นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็ให้มาดูนี่แหละครับ ต้นต้นผลไม้ต้นไม้ที่สามารถกินผลมันได้ ครับใครรู้จักก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่ามันคือต้นอะไร นะครับโอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ